โยแบงค์ว่าเทพ เทพโยแบงค์มาพี่น่ะ ฟัง
เครื่องไผนี่
ซะคลองตันบอกเกมเดียวครับเทพโยเตะ
เตะ3,000บอกเขานะ
เดิมพันข้างละพันครับ
3,000
เสิร์ฟแปรข้ามฟรี
จะรับลูกเสิร์ฟได้ไหมเนี่ยกู
เดี๋ยวเราซ้อมตีหน่อยยักเซตนะ 15เซตเดียวตัวเข้าหนุ่มก็ตีหน่อย เสียแล้วเข้าใจ
ก็ดีครับ แต้ม 1-0 เทพโยแตกครับ โอ้ยหยอกเกินไป ซะคลองตันโดนหยอกเนี่ย โอ้ตายตาย โอ้ตาย เตะมาเอาโดนเกี้ยวโดนเกี้ยว เกี้ยวเป็นขนมเลยซะคลองตันเตะ โอ้ย ตายแล้ว
โอ้ เอาลงอ่ะ
ฝั่งนั้นไม่มีพื้นหรือไงนี่
นั่งดีๆไอ้พวกลุงมัน นั่งดีๆนั่งนั่ง
นั่งนี่แหละ ครับเทพโยเดินสายพัฒนาการ 3-2 เลย เสิร์ฟมาก็ดีแล้วก็ดี เทพไปญาติยังมวยซ้อมแล้วเทพ เปิดมา ตักลง แล้วก็ดี เตะเตะเตะ เทพโยใส่ก็นี่บ่มีครับ โอ้ ซ้อมนะเทพซ้อมเด้อ ชนะเก่งบ้านเนี่ยมาขามมาแล้วเนี่ยสะของตันจากปีวะดิ ถ้า4 ปีที่แล้วว่าอีกก็สิ โอ้ยเกตสาเสียคนเลยวะ
ตีแม็กทีบ3 นาทีมันลูกเสือ3 นาที
เทพ168แล้วเด้อพี่ FC พี่หลายเรือ
เอา FC เขาหลายอยู่แล้วเนาะ
อ้าวเกี่ยวเป็นหยังเทพเป็นหยัง มา เขียว อ้าว จักไผ่อ้อยไผ่ได้บัดเนี่ยสิ <laughs> เอาก็มีราคาเลยบัดเนาะ
พอได้พอเล่นเงินสดกับเจ้าผู้เดียว
ว่าได้ว่าได้ ลูกเสือบสามมิติทำงานเนาะวะเนี่ย มันบ่หลอกหรอกแต่มันสุด นี่มันสุดเดี๋ยวมันระแวงอยู่นะ คนตัวหน่อยมัน คนตัวหน่อยมันได้นั่นอันคนตัวใหญ่ๆมันก็เกี่ยวแล้วนั่น
เฮ้ยตีอย่าศึกษามาก
เทพเกือบสองแล้วร้อยแล้วเทพ โอ้
ลุงก็พากมันในลุงพากให้มันแบบ
ภาคว่าได้ครับตอนนี้แต่ก็มันเขาเสือบกินกันอย่างเดียวไปภาคแนวเลย เสือบเบิ้งเสือบไปกระแตกไปเนาะ ออกอีกแล้วมันจะไปภาคเขาหยังแต่ก็
เขาเสิร์ฟดีดีป่ะ
แล้วเทพโยเสือบกินกับ3-4แต้มเลย เดินสายมือละ7สนามเมื่อเก่งไม่ใช่ดีคนว่า ก็โอ้ยกล้องสั้นครับโทษครับผม โอ้โหเสียบีมา3-2เสีย แอดมินหิวเข่าครับมันคือเซซัน
มีคนโทรป่ะ
ตอนนี้ราคาหลายครับแต้ม 3-3ครับ ข้างในเสร็จละพันครับขานอกประมาณ 2,000 นะครับ มีราคาอยู่ครับขานอก500มาแล้ว287คน ไม่เดินสายมาอีกรอบ
โอ้ยเสิร์ฟดีนะวะ
เจ้าว่ามีพื้นเทพ
พิกเน็ตนะ
เจ้าว่ามีพื้น
อย่ามาว่าเล่นนะครับปั้นพูดกันนะ กูไรเอ๊ะ พอไปได้สองคนก็ปั้นพูดกันนะ
4-3ครับแต้ม เสิร์ฟมาเทพโยว่าไงเทพโย เขียว3มิติ
ปาด
โอ้เจ๊ถือกล้องซะเนาะเทพ ไม่ ไล่ตำรวจจะมาบ่มาบุกบอกเขาห้ามจัดกีฬาไปก็ดิ อ้าวสวดแล้วครับ
โอ้ยอย่าเบรกเกมดูอะไรของคุณ
เทพโยใจพอดีครับตอนนี้เจอเจ้าสนามปั้น อ้าวเสิร์ฟแดกครับ เกี่ยวเทพโยว่าไงเทพโยเขียว3มิติ FC เทพโยเยอะเหลือเกิน
พี่เตะดีเสิร์ฟดีดีเลยนี่
แพ้ผมมาแล้วแพ้ผมไม่เคยชนะผมท่านลูกเสือ ผมมาคุย เสือมากินผมนะ 4-5ครับเทพโยไล่มาเทพโยดึงอยู่ครับตอนนี้ งอกแงก อ้าว เอา
ขานอกมันควรซื้อเลยนี่มานั่งใกล้ๆกันพี่ขอร้องครับมานั่งใกล้ๆกันพี่
โทษครับแอดมินหิวเข่าครับแอดมินจำเป็นไม่เคยพาก เจบีบอก FC ซะคลองตันเบสบางนา ไอเบสบอกซิมเนี่ยเทพโยวนะ พี่โต้งบอกเกื้อนซะมาซอยเสียนะพี่โต้ง <laughs> พี่โต้ง ส่งเงินมาซอยเสียนะ มัน ตอนนี้ราคาเสมอแล้วครับ5 เท่า แต้ม5-5ป๋าครับบังกล้องครับป๋าขอทางกล้องนะ โอ้ย
ถ้าคุณเทพด้วยว่ะถ้าคุณเทพด้วยว่ะท่านนี่เทพสา
ดู FC เยอะครับ เทพโยมาคนเดียวใจไม่ดีครับเจอเจ้าสนามปั่น
ปอด
เทพโยใจไม่ดีครับ250แล้วเทพ
ขอบคุณครับ ลองสแกนเวทครับสแกนเวท
เทพโยบอกสแกนเบสครับรู้สึกว่าสิบ่ผ่าน เรื่องความผิดของเทพ
มันเตะมันผิดอยู่ตัวนี้มันเตะถูกไหม
FC จากลาวบอกว่าสู้ๆนะ โอ้ แต้มครับผม ว่าไงเสิร์ฟออก
เทพโยกัสนาไป200อาชีพไปเลย
อาชีพเทพโย200เลยครับ เสมอซะ500นะเทพรับประเทพ โอ้ย
โทษไอ้รถโทษไอ้รถ
ตายตาย เทพเป็นตำนานแล้วครับ สวัสดีครับป๋าทัศน์ ไอ้ซาคืออ้วนเนี่ย
สักแล้ว
อ้วนครับซ้อมคอสมือครับ
เสิร์ฟดีแล้ววะ
กินแต่เหล่าเขาบ่กินครับซาคลองตัน
เรื่องของเราคือสักเหรอ
ไอ้ซาเบิดสภาพแล้วครับ ซะเซตเดียวครับตอนนี้ ก็ออก
เสิร์ฟดีโพด
เกือบ300แล้วพี่ วางใน FC บอก ยายเสียซื้อแล้วไรสดเนี่ย
ฟาตรงไหนฟาตรงไหน
ถ้าให้ซาชนะส่งค่าน้ำมันโยหน่อย ครับผม <laughs> ส่งราคาน้ำมันหรอปะ โอ้ย
โอ้เสิร์ฟดีโพด
อย่าออกปากไม่แหละแต่ก็ จากวัดเบียดเนาะ
ปนว่าบอฟิตฮะหัวเอ้ยเตะตุ่ม
เขาก็รอกินเงินเทพจังสี่ตัวเนาะบอกพิษเทพสิเตะน้ำบ่
เตะตุ่มๆกันเลยว่ามันบอฟิตนะ
ไม่เขารอกินเงินเนาะ
เราไม่ได้ซ้อมอย่างนี้
เทพโยอย่าดึงเพิ่น
เราไม่ได้ซ้อม
FC บอกเทพโยอย่าดึงมาเลย สงสัยดึงจนเสียขาดแล้วครับตอนนี้7อ้าวเบิร์ดแล้วรู้สึกสิเบิร์ดแล้ว อะไรวะ
ว่าตอนแรกเราสิปล่อยเลยวันนี้ขานออกมันลายหมด
เขามั่นใจเราก็อยากกินค้นคอนเหรอ
สุดยอดสุดยอด
ปากหัวตัวเท่าครับเป็นมวยเนี่ย ฟังนั่นอ้วนเตี้ยได้นะฟังนี่เทียบโยได้สูงครับ ดี
นึกว่าออก
ขาเขาน้ำเลี้ยงเขาแล้วครับป้าตอนเนี้ยเลี้ยงเบียร์แล้วความเทียม เลี้ยงทั้งเบียร์ทั้งเขาครับป้าทัด <laughs> แล้วราคาน้ำมันที่ได้ส่งอีกต่างหากเบื้องสภาพแล้ว โอ้พี่ เบียด เสียตัวเทียบโยแท้มาไกลเสียไกลแล้ว ส่งคารถอยู่พี่เบียด ของตันเบียดใหญ่ ใหญ่จริงๆครับ <laughs> น้ำหนักตัวใหญ่นี่
น้ำหนักหลาย
น้ำหนักก็ใหญ่ช่วงนี้ เสิร์ฟไม่ได้กินอ้าวเสิร์ฟกิน บอกว่าซัดแตกลูกหยอดนะส่งสายไปแล้ว แตกลูกหยอดเทพหยอดดังเดียว ซี่กระเสียดเขาเลี้ยว โอ้
อ๋อเตะสุดเม็ดนะ
กิ่งเราเทพ หยอดบนเนียนไปเรียนมาไหมเทพ หยอดไม่เนียนไปเรียนมาใหม่8-6ครับ
ซาคงเสิร์ฟซาคงเสิร์ฟลงเลย
สะเสิร์ฟว่าไงหรือสะคลองตัน อยู่เกี่ยวเกี่ยวทำไงทำไง เตะทิ้ง <laughs> ขานอกบอกเกี่ยวมาทำบ้าอะไรเนี่ย เทพยก360แล้วครับ สวัสดีผู้ชมครับ360คน
วันนี้
ครับ
มาตรวจโควิดว่าติดโควิดหรือเปล่า
ครับผม โควิดไม่ติดครับตอนนี้จะติดตังครับติดตังค่าตะกร้อครับไม่มีตังกลับบ้านแน่ครับตอนนี้ คนภาคเสียงคุ้นๆครับ <laughs> อ้าวโอ้ย เทพโยบอกสวยจัดประหยัดท่าครับมองไม่ข้ามดีกว่าครับมองไปก็ติดเกี่ยว16เอาว่าไงเทพโยว่าไง หัวน้อยๆเกี่ยวไว้ดิ เอาหัวไปกิน
แน่นพูด
มันแน่นยังได้บางเสียกับตัวน้อยเราอ้วนก็อ้วนอยู่ว่าเด้อ
แน่เงินเขาสั่นซะ
เทพโยสู่เนี้ยคนเมืองหลายเราอายเพิ่น ไล่เมื่อใดก็แพ้เมื่อนั้นเนาะ เทพโยมีงานหรือเปล่าเนี่ย FC ถามง่วงวะ เทพโยง่วงไหมตอบหน่อย บ่มีหอดแห้งตอบครับง่วงมา
ง่วงอะไรเขากินเก่งบ้านมะขามมาสนามนี้นะแค่นั้นแหละ
ป๋าทัดไม่ได้ประกบเงินครับพวกผมเตรียมใจแล้วป๋า
เสียหายนะลง
เทพโยบอกเสียหายดิ อ้าวติดเกี่ยวอีกแล้ว สั่งสอนเลย โอ้ แก้ไหมครับแก้วะ